โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wooding Channel นะฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Wood นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมคุกกี้รันเกาหลีนะครับผม วันนี้นะฮะ ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปตะลุยอีเวนต์ใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมตอนนี้นะฮะเราไปดูกันก่อนเลยว่าคุกกี้รันเนี่ยอัปเดตครบรอบ 11 ปีเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผม ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนเชิญเพื่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเชิญเพื่อนครบ 20 คนนะฮะเราก็จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ก็คือตัวนี้นะครับผมซึ่งผมปล่อยผ่านดีกว่านะครับผมเพราะว่าการเชิญเพื่อนใน คุกกี้รันเกาหลีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับผมคือผมผ่านไปก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเขาอาจจะกลับมาขายเป็นเพชรให้เรานะฮะได้ซื้อกันนะครับหรือว่าได้สุ่มกันนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้มันยังไม่ให้สุ่มนะครับ โอเค ตอนนี้ผมขอข้ามไปก่อนเลยนะครับผม ต่อไป อีเวนต์ต่อไปนะครับผม ครบรอบ 11 ปีนะฮะ นี่นะครับผมเป็นการเก็บตัวอักษรนะครับผม ซึ่งผมยังไม่ได้วิ่งเลยนะครับ ตั้งแต่อัปเดตใหม่มาผมก็เข้ามาดูเลยนะครับผม เราก็กดไอตัวคุกกี้สายไหมนะครับ ว่าของรางวัลที่เราจะได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะมีเงิน 30,000 เพชร 20 เพชรนะฮะ แล้วก็กล่องไอเทม5 แล้วก็ผงเวทมนต์ 1,000 แล้วก็ กล่องเอาไว้สุ่มอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมเป็นคะแนน 1,000 คะแนนโอเค อันนี้เราไม่ซีเรียสนะฮะยังไงเราก็ได้กันอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดเราขยันเล่นนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นประกาศนะครับผมประกาศนะครับผมก็ รีวิวมาคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับ เป็นการแบบ ยังไงอะปรับความสามารถคุกกี้นะฮะนู่นนี่นั่นนะครับผมปรับความสามารถคุกกี้บ้างอะไรบ้างนะครับผมอีเวนต์นะฮะให้มัน balance กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำการแปลมาอีกทีหนึ่งนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมนี่นะครับผมก็คือ สะสมนะครับไอ้ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม นี่นะครับผมสะสมนะฮะ สะสมในการวิ่งนะครับผมไอตัวนี้นะครับผมเราจะต้องใช้ถึง 400 เลยนะครับผมตัวใหม่ของเรานะครับผมได้มาจากอะไรนะฮะได้มาจากกล่องนะครับกล่องเงินกล่องทองตามกลุ่มนะครับผมและวิธีนี้ง่ายที่สุดนะครับการส่งหัวใจนะฮะตอนนี้ผมมีอยู่40 อันไอตัวนี้นะครับผมจะส่งหัวใจนะฮะ1ครั้งนะครับผม เห็นไหมฮะเป็น 45 แล้วนะครับผมสะสมง่ายมากๆนะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยมีเพื่อนเยอะนะครับผมแอดเพื่อนนะฮะแล้วเพื่อนของผมก็ให้ความร่วมมือนะฮะในการส่งหัวใจนะครับผมยิ่งส่งหัวใจเยอะนะครับผมยิ่งได้เยอะนะครับผม ตอนนี้ผมรับไปแล้ว5หัวใจนะครับผมแล้วผมก็ส่งต่อไปอีกตอนนี้ผมเป็น50แล้วนะครับผมง่ายนิดเดียวนะครับผมสำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะแบบผมนะฮะไม่ต้องไปวิ่งไม่ต้องไปเก็บอะไรนะครับผมแค่ส่งหัวใจนะครับรออีก1ชั่วโมงก็ส่งหัวใจได้แล้วนะครับผม400 อันเนี่ยผมว่าน่าจะง่ายนะครับมันจะเป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเนี่ยส่งไปนะครับส่งไป ส่งหัวใจไปนะครับส่งหัวใจให้เพื่อนของเราไปนะครับผม อีก1ชั่วโมงเราก็กลับมาส่งใหม่นะครับผม ไม่เกิน3วันผมก็น่าจะได้แล้วนะครับไอตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ผมมี 62 แล้วนะคะ เร็วใช้ได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ย ผมลืมไปนะครับว่าล็อกอินใหม่เนี่ยจะแจกเพชร 1,000 เลยนะครับผมสำหรับตอนนี้นะ แจกเพชร 1,000 อ่ะ เราเข้าเรื่องกันเลยนะครับผม มา เราจะกดไปที่อีเวนต์ 11 ปีนะครับผม นี่นะครับผมสามารถกดได้วันละ 1 ครั้งนะฮะผมก็ต้องรออีก 14 ชั่วโมงถึงจะกดได้ แต่ตอนนี้ผมมีอยู่ 1,188 เพชรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอีเวนต์ใหม่เนี่ยผมจะสุ่มนะฮะ ตอนนี้ผมมาตามหาสมบัติใหม่นะครับผม ไออันข้างบนเนี่ยมองข้ามไปได้เลยนะครับผม ผงเวทมนต์ วัตถุดิบสำหรับ S วัตถุดิบระดับ S แล้วก็วัตถุดิบระดับ SS แล้วก็ไอตัวสุ่มตัดออกไปเลยนะครับผม มา ผมจะเอา 1,000 นี่นะฮะ มาสุ่มตรงนี้ให้หมดเลยนะครับผม โอเค เริ่มกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากได้เพื่อนเนี่ย สามารถแอด ID เกาเกาทอล์กผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ ผมจะแปะเอาไว้นะครับผม แล้วเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีเพื่อนเล่น ก็สามารถเอา ID ตัวเองมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้เหมือนกันนะฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ Let's go ไปฮะ โอเค ได้ผงเวทมนต์นะฮะ พอดีว่าผมได้ข่าวมาว่ามันจะแจกผงเวทมนต์รัวๆเลยนะฮะผม อันนี้เราต้องยอมรับว่ามันเกลือนะฮะ โอ้ ได้ตัวสุ่มนะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะผม เดี๋ยวได้ตัวสุ่มเยอะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเปิดสมบัติอีกนะฮะผม สุ่มสมบัติอีกทีนึงนะฮะผม โอเค โอ้โห ผงเวทมนต์ 1,000 มันก็เยอะอยู่นะฮะ ผงเวทมนต์ 1,000 เนี่ยมันไม่ได้น้อยเลยนะฮะ ได้วัตถุดิบ S มาไม่เป็นไรนะฮะ เราสุ่มไปเลยนะครับ เพราะว่าเพชรเนี่ยเขาแจกให้เราอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวรีวิว ID เนี่ยผมขอแปะเอาไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิว ID ในคลิปต่อไปนะครับผม ขอ คลิปนี้ขอแค่ 25 ไลค์เท่านั้นนะครับผม ขอแค่ 25 ไลค์เท่านั้นนะฮะ ไม่ขอเยอะนะครับผม โอเค ไปกันต่อฮะ เราจะเปิดไปก่อนนะฮะ เราจะเปิดแบบไม่อั้นเลยนะครับผม จนกว่าเราจะได้สมบัติใหม่นะฮะ เสียก็ต้องเสียนะครับผม เปิด โอ้โห มันอาจจะดูน่าเบื่อไปสักนิดนึงนะครับผม เปิด โอ้โห ได้ เขาเรียกว่าอะไร วัสดุเหรอ นั่นแหละ วัสดุอัปเกรดนะครับผม โอเค S มา ไม่เป็นไร เปิด โอ้โห ผงเวทมนต์ คือผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับผมว่ามันจะได้ผงเวทมนต์รัวๆนะครับผม แต่ไม่เป็นไร เปิด ก็สาเหตุนะครับที่น้องๆเนี่ยพิมพ์เข้ามาเยอะนะครับว่าผมหายไปไหน ผมหายไปไหน ผมกำลังรออีเวนต์นี้อยู่นะครับผม พอดีว่าทางของประเทศเกาหลีเนี่ยเขาได้ เขาได้อะไรนะ เขาได้บอกมาแล้วว่าจะมีการอัปเดตเร็วๆนี้นะครับผมเพิ่งเก็บตัวเก็บเงินสร้างตัวละครใหม่นะครับผมคือ ID นี่เป็น ID ใหม่ของผมนะครับผมกำลังสร้างนะครับผมก็เลเวล100เป็นไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็วิ่งเกิน100ล้านอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวผมเองนะฮะตอนนี้ผมกำลัง มีโปรเจกต์ยิ่งใหญ่นะครับผมคือทำของที่มันแปลกๆนะครับผมคือผมกำลังคิดอยู่ผมใช้เวลาคิดหลายเดือนมากนะครับคุณผู้ชมครับผม ขออภัยที่ไม่ได้ลงคลิปนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ทักเข้ามาบอกว่าพี่เลิกเล่นไปแล้วหรอพี่เลิกเล่นไปแล้วหรอพี่ยังเล่นอยู่ไหมนะครับผมตอบเลยนะฮะว่าผมเล่นอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ผมกำลังสร้าง ID อยู่นะครับผมก็ขอให้ทุกคนใจเย็นๆนะครับผมเดี๋ยวได้ดูคลิปดีๆจากผมแน่นอนนะฮะเนี่ยผมมาสุ่มให้ดูนะครับว่ามันจะได้สมบัติจริงหรือเปล่านะฮะสมบัติ4ชิ้นแน่นอนว่าเป็นสมบัติใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผม ใช้ไปเลย 1,000 เพชรโอ้โห ตัวสุ่มรัวๆว่ะ มันจะออกให้ผมไหมเนี่ยคุณผู้ชมมา อู้มาแล้วนะฮะชิ้นแรกครับผม เป็นยังไงล่ะชิ้นแรกนะครับผม 25% อะไรไม่รู้แหละน่าจะเป็น เดี๋ยวผมจะไปแปลอีกทีนึงนะครับผมอ่ะ แป๊บนึงนะฮะผมแปลตอนนี้เลยก็ได้นะครับพอดีว่าเรียนภาษามาเหมือนกันนะครับผมภาษาเกาหลีนะฮะที่จริงก็ใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงแปลนั่นแหละครับ มันบอกว่าโอกาส 25% ที่จะได้รับผงเวทมนต์นะครับผมโอ้ก็ดีอยู่นะฮะถ้าเกิดอัพเต็มมันน่าจะ ได้เยอะนะฮะล็อกอิน1วันเนี่ยก็ได้ผงเวทมนต์ถึง200เลยนะครับไปกันต่อฮะเราได้ไปแล้ว1ชิ้นนะฮะ เปิด ผงเวทมนต์รัวๆว่ะ อ่ะตอนนี้เราได้ชิ้นไหนมาอ๋อเราได้ชิ้นนี้มาแล้วนะครับผมมาเราจะสุ่มกันต่อนะฮะเป้าหมายของเราก็คืออันนี้ก็อยากได้นะฮะอะไรไม่รู้นะครับผมไอตัวนี้ก็อยากได้นะฮะเป็นสมบัติใหม่นะฮะไอตัวนี้ก็ ล็อกอินน่าจะได้เพชรนะครับผมเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงนะครับผม ใช่แล้วนะฮะโอ้โห โอกาส 72 นะครับผมในการได้เพชรคือได้รัวๆได้แน่ๆนะครับผมอ่ะไอตัวนี้ก็โอกาส 50 นะฮะได้จะที่ล็อกอินมาจะได้ 50% เนี่ยคือโอกาสที่เราจะได้รับผงเวทมนต์นะฮะอันนี้คือโอกาส 72% นะฮะเยอะที่สุดในเกมนะครับผมที่จะได้รับ1เพชรชัวร์ๆนะครับผมมาไปกันต่อฮะเปิด คือได้ครบสัก4ชิ้นก็ได้นะฮะแต่ว่ามันไม่จำกัดนะฮะว่าเราจะได้กี่อันนะครับผมคือสามารถได้แบบ เรื่อยๆเลยนะครับผมถ้าเกิดเราได้100อันก็คือ100อันไปเลยนะครับผม โอ้โหได้อีกแล้วนะฮะเพิ่งพูดไปหยกๆนะฮะผมได้มาอีกแล้วนะฮะล็อกอินนะฮะจะได้รับผงเวทมนต์ถึง200นะฮะโอ้โหไม่รู้ว่าจะรวยไปไหนนะฮะคือผงเวทมนต์ผมก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับผม อ่ะไปกันต่อโอ้โห วัตถุดิบอัปเกรดระดับ S นะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปย่อยทิ้งนะครับผม ตัวซุ่มเปิด อย่าลืมนะครับผมดูคลิปไปแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมกด Subscribe ยิ่งดีเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ผมได้รับวัตถุดิบอัปเกรด SS มานะครับผมโอเคอันนี้ก็ไม่ คือผม มีผงเวทมนต์เยอะนะฮะเดี๋ยวผมไป ย่อยเอานะครับผมโอเคโอ้โห เริ่มเกลือฮะเริ่มเกลือมา ขอดีๆขอตึงๆเปิด ผงเวทมนต์รัวๆเลยตอนนี้เพชรของผมเริ่มลดลงมาเยอะแล้วนะครับผมโอเคเปิด อันนี้ดีอยู่นะครับผม เหลือ600แล้วนะครับผมเพชรผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะไอ้สมบัติที่ล็อกอินแล้วจะได้เพชรเนี่ยเปิด โอเคถือว่าดีนะอันนี้ก็ดีนะครับผมวัตถุดิบสำหรับอัปเกรดเนี่ยดีอ่ะเปิด11 ปีนะฮะอย่าเกลือเยอะนะครับผมโอ้โห11 ปีนะฮะครบรอบคุกกี้รันเก่าๆนะครับผมอย่าเกลือเลยขอร้องนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะฮะมีคนกดหัวใจถึง25เอ้ยกดไลค์ขออภัยกดไลค์ถึง25ไลค์นะครับผมเนี่ยจะรีวิวตัวใหม่เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ตัวใหม่ไม่น่ายากนะครับไม่เกิน2วันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่อยากมีเพื่อนเอาไว้ส่งหัวใจก็คอมเมนต์ ID ตัวเองไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมไป เปิด โอ้โหผงเวทมนต์ผงเวทมนต์รัวๆเปิด สำหรับสายฟรีก็เปิดได้นะครับผมโอเคอันนี้ดีอยู่นะฮะสายฟรีก็รอให้มันครบแล้วก็กดใหม่รอให้มันครบแล้วก็กดนะครับผม1วันกดได้1ครั้งนะครับผมแต่ว่าผมไม่ใช่นะครับผมใจร้อนไง เปิด ช่างมันนะฮะเก็บไว้ก่อนนะครับผม ไป 1,000 เพชรนะครับเปิดให้หมดนะฮะผมเปิด เริ่มเกลือคุณผู้ชมเริ่มเกลือนะฮะผมไปต่อนะฮะเปิด โอเคผงเวทมนต์อีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรนะฮะ ไปกันต่อเปิด เฮ้ยกล่องนี้ตุตุว่ะอู้หูไม่ตุแล้วฮะได้ ตัวสุ่มสมบัตินะครับผมเอาไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดคลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดเราได้เยอะนะฮะเราก็จะไปเปิดคลิปหน้านะครับผม ID นี้ผมยังจะไม่รีวิว ID ใหม่ของผมนะฮะ โอเคอยากเห็น ID ผมรีวิวนะฮะอยากเห็น ID ใหม่ของผมว่ามีตัวอะไรบ้างมีสมบัติอะไรบ้างติดตามไว้เลยนะครับผมคุณผู้ชมครับผม ตอนนี้เนี่ยคนดูเนี่ยเยอะมากๆนะฮะคลิปนึงเนี่ยคนดูเป็นพันเลยนะครับผมแต่ <laughs> คนกดติดตามไม่มีเลยนะครับผมโอเคนะฮะก็ช่วยกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมีสาระความรู้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะได้อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะว่าตัวใหม่มันเป็นยังไงนะครับผมว่ามันมีอันนี้นะฮะตอนนี้ผมเหลือ300เพชรแล้วนะฮะผมสมบัติที่ให้เพชรผมยังไม่ออกเลยนะครับผมโอเคเปิด ไม่เป็นไรนะครับ เปิด ไปเรื่อยๆนะครับผม300เพชรสุดท้ายนะฮะว่าเราจะได้หรือเปล่านะฮะผม ใช้เวลานานนิดหน่อยนะครับในการเปิดนะครับเพราะว่ามันช้านะครับผมเปิดแบบนี้ โอ้โห ผงเวทมนต์20เพชรได้ผงเวทมนต์400 300 200มันคุ้มไหมเนี่ย เปิด ได้วัตถุดิบอีกแล้วนะครับผม เปิด เพื่อนๆนะฮะอย่ากดข้ามคลิปนะครับผมถ้าเกิดว่ากดข้ามเพื่อนๆจะไม่รู้เลยนะฮะว่าผมได้อะไรบ้างนะครับผมแต่ตอนนี้คือมันมีอยู่จริงไหมเนี่ยไอตัวนี้นะครับผมมันมีอยู่ไหมเนี่ย มา เปิด สงสัยว่าต้องเปิดเป็นหมื่นเพชรอ่ะคุณผู้ชมกว่าจะได้นะครับผม ก็ได้อีกแล้วโอ้โห ได้อันเดิมมา3อันแล้วนะครับผมไอตัวนี้นะฮะ เปิด คลิปนี้นะครับผมน่าจะตั้งชื่อคลิปว่าเปิดหาสมบัติใหม่นะครับผมแต่ก็คง ยอมรับสภาพนะฮะคุกกี้รันเกาหลีนะฮะถ้าเกิดว่า GM ได้มาดูนะฮะช่วยปรับ rate หรือว่าอัตรา drop ให้ผมหน่อยนะครับผมไม่ไหวแล้วนะฮะ 1,000 เพชรเนี่ยหายากมากๆเลยนะฮะมา5ครั้งสุดท้ายนับถอยหลังกันเลย เปิด ได้ไอวาน มาเปิด โอ้โหได้วัตถุดิบ SS นะครับผมเหลืออีก3ครั้งนะครับผมนับเลยครั้งที่1เปิด ออกมา ออกมาโอ้โห ตัวสุ่ม อีกหนึ่งครั้ง เปิด โอ้โหเวทมนต์พระเจ้านะฮะคุณผู้ชมครับผมครั้งสุดท้ายนะฮะเปิด เรียบร้อยนะฮะผมกินเกลือไปตามๆกันนะครับผมโอเควันนี้เราก็ กลับไปที่ด่านหนึ่งก่อนนะฮะวันนี้เราก็ได้ ดูผงเวทมนต์นะครับผมขอดูผงเวทมนต์หน่อย โอ้ มีเป็นหมื่นเลยนะฮะผมเมื่อกี้เราได้อะไรกันบ้างเราได้ไอ้ตัวนี้มานะฮะแล้วก็อันนี้ก็ดีหน่อยนะครับผมจะย่อยนะให้หมดเลยนะครับผมโอ้โห เห็นแล้วท้อนะครับผมแล้วก็ ไอตัวสุ่มเรามี9เลยนะฮะตัวสุ่มสมบัตินะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันนะครับผมคลิปนี้นะฮะ เรามาเปิดไอตัวนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับผม สำหรับตัวใหม่นะฮะผมก็การันตีเลยไม่เกิน2วันเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะฮะแต่ขอคนละ1ไลค์นะครับผมให้ครบ25ไลค์ก็พอนะครับผมเดี๋ยวผมรีวิวตัวใหม่ให้ดูเลยนะครับผมแล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปสนุกๆคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมคือผมชอบเนี่ยการสุ่มแบบนี้มากกว่านะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาตามหาอีกแน่นอนนะฮะไอ้พวกนี้นะครับผมขอแปะเอาไว้ก่อนนะฮะผมสมบัติใหม่นะฮะจะหมดเท่าไหร่จะหมดเยอะเท่าไหร่นะฮะผมก็จะ ทำเหมือนเดิมนะครับผมจะสุ่มอีกนะครับผมรอบละ 1,000 1,000 2,000 เพชรผมก็จะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับผมว่ามันได้หรือเปล่านะฮะตอนนี้ได้แต่ไอตัวนี้เลยนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้นะฮะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมอ่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะฮะคลิปนี้มันก็ยาวนานมากเลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด กระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมคือคะแนนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาวิ่งเก็บให้ดูนะฮะเกิน100 ล้านแน่นอนนะครับคุกกี้ที่ผมจะใช้เนี่ยก็เป็นคุกกี้ beta ปกติเลยนะครับผม basic basic เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ